Say it with me now. I'm a pimp, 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 name, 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 trick, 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 trick.
เอาละครับผมก็อยู่กับผมท่านเดอะสกีแชร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะครับผมจอมโจร ทอมทอมแอนเจอรี่โอเค เราจะลองมาไต่ rank กันนะครับผมดูด้วยว่าจะรอดไหมนะครับท่านผู้ชมก็
欢迎你。
ผมต้องเป็นตัวแบกอะเอาจริง <laughs> คือเล่นไม่ค่อยเก่งอะอืม เอาจริงนะผมหนูผมตัวเล็กอะบางทีผมก็พลาด
敌方猫已到达现场。
เยอะอยู่นะเออไม่ใช่พลาดนิดหน่อยอะพลาดเยอะเลยแหละอืม เหมือนแมวอยู่ห้องพระราชานะ ห้องนอนห้องนอนเออ ใครจะลงไปเก็บอะไม่เก็บหรอกเก็บก็บ้าแล้วแมวก็ไปดิเอาไปเพื่อน โอเค กล้าเสี่ยงไหม ทอมคาร์บอยนะทอมคาร์บอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เออเป็นไงเป็นไง เรียบร้อยเดี๋ยวสกีก็ โอ้โหโอ้โหอือหือเกือบ เออรอดไป โอ้ผมโดนคนแรกเลยอ่ะเฮ้ยเออดีเก็บมาสวย สวยแล้วโอ้โหสองขวดสองขวด ล่องหนสองขวด โอเค ล่องหนสองขวดครับ จอมโจร
出动，搬运奶酪。
เกือบไปแล้วไม่ล่ะ เฮ้ยโอ้โหเกือบอืมกระโดดหลบ สวยเอาเอาฟันดิเอาฟันดิเอา โอ้โดนโดนโดนไปทีนึงคิดใส่ลูกไปละไป ไปแล้วเว้ย ไม่มีน้ำยาแถวเนี้ย คือหาน้ำยาไม่ได้เลย เฮ้ยกระโดดสองจังหวะมีไหม เออได้ได้น้ำยาสุ่มมีน้ำยาสุ่มอยู่ข้างบนสวย ไม่ใช่ได้ตัวใหญ่นะตัวใหญ่คืองานเข้าเลยนะคือเป็นตัวแบกเพื่อนอะ ต้องแบกผมนะโอ้โห จริงจริง จริงจริงๆอะไรจะขนาดนั้นเพื่อน เอ เอฟ เค เหรอ เป็นไง สุดยอด พูดไม่ทันขาดคำได้เลยครับทำอะไรมั่งได้มั่งนะตอนนี้ เออตัวใหญ่เลยอ่ะ ผมว่าดวงดีสุดละช่วงเนี้ย ผมว่านะดวงดีสุดละ
队友已推入奶酪。
เดี๋ยวได้ออกคลิปแน่หนู อืมเกือบ อืมเอาให้เอาให้เราไม่เอา เป็นคนอื่นนะปาทิ้งละโอ้โห ก็อยู่ครับโอเคก้อนคิดมันอยู่ข้างบนกันสองก้อนเลยนะเดี๋ยวเราไปเก็บน้ำยา airdrop ก่อนครับกระเป๋านี่ไปเปิดออกมา
队友被抓住。
ตาแดงอือหือเพื่อนโดนจับ โอ้โหเพื่อนโดนจับง่ายจัง
队友已推入奶酪。
ไปไปได้เวลามุดแล้วปึ๊บปึ๊บ
队友被绑上火箭。
ออกมา โอ้ยโดนจิ้ม ร้อย เอาน้ำแข็งไปก่อนครับดับร้อนครับดับร้อน คือแมวมันไม่ต้องการครับปึ๊บ อืมโดนไหมนั่น เอาไปไปไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็ว ทำไมไม่ช่วยเพื่อนนะ
队友被救下。
อืมกระโดดตรงนี้เลยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยรอดยังไงอะ เฮ้ย วัด อืม มานี่มานี่มานี่นี่ไงนี่ไงมาดิครับ
队友已推入奶酪。
ตามมาตามมาตามมา โอเคแล้วก็ลงถึงพื้นนะแมวตามไม่ทันหรอกเอาจริง บอกแล้วตัวนี้มันโหดครับไปไปไปกด skill หนีเพื่อนนะอืมไปไปเอาชิ้นมาดันเร็วเร็วเร็ว
快点，跟我一起运奶酪！
เปิดตัวไว้ด้วยครับมา ไหวไหมนั่นน่ะ น่าจะไหวนะไม่ไหวคืองานเข้าโอเค เอายอมโดนวะเอายอมโดนเสียสละเพื่อทีมเอาเร็วชิดดันดิเออ ดันเลยโอ้โห ทำได้ยอดเยี่ยมมาก ใช่ เอ้าไม่ดันเลยนะแมวมันมาแล้ว
快点，跟我一起运奶酪！
อืมโดนกระทิงขวิดหน้าไปทีนึงครับ ไม่น่าจะไม่โดนจับ
撤退，
เอาแต่กำลังจะกินดูไม่ไหวไม่ไหว มันจะดีไหมทีเนี้ยโอเคกินก่อนกินก่อนโอเคแมวหมดสติครับกินได้ชิวๆครับ
快点，跟我一起运奶酪！
เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าแป๊บแป๊บใจเย็นอย่าอย่า
保存实力
ที่มันลอยฟ้า กล้องน่าจะบันทึกทันอยู่โอเค เอาล่ะแล้วก็ชี้เข้ารูครับอืมเราปล่อยให้ไปลุมมาตุ้มกับแมวครับ
撤退，保存实力
โอเคโอเค เนี่ยเลเวลสามแล้วมันทำประโยชน์ได้หลายอย่างครับ ผมน่าจะไม่รอดนะ ดันไปครับ
队友被抓住，
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือเอาโล่ครับเผื่อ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 แมวมามันเอาไม้ตีหนูมาแล้วเราเสร็จทีเดียวเราก็
队友被抓住，
ดันครับ ผมตัวปลอม เอ๊ะเพื่อนโดนจับอีกแล้วอะหมายเลขสี่โอเคเขาโดนจับไปครับผมก็ดันไปก่อนดันไปก่อน
队友被绑上火箭。
เดี๋ยวหมายเลขสองไปช่วยนะหมายเลขสองช่วยหมายเลขสองช่วยโอเคหมายเลขสองช่วยครับ โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
队友被救下，队友被抓住，
พอ โอ้หมายเลขสองตายครับ
队友被绑上火箭，
ช่วยยังไม่ทันเสร็จตายครับ มาช่วยก่อนมาช่วยก่อนเออปุ๊บปุ๊บราชาราชา
队友已推入奶酪。
ปึ๊บปุ๊บกดอีผ่านผ่านผ่าน อ้าวปิงแล้ว
队友被救下，
เออ
撤退，保存实力。
ผมผมผมปิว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 โอ้ยปิงหนักมาก
保存实力。
เฮ้ยเพื่อนไปแตะชิ้นหน่อยเพื่อนไปแตะชิ้นหน่อยเก้าร้อยแล้วเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเออ ไปแตะไปแตะไปแตะชิ้นเร็วไปแตะชิ้นเร็วหมายเลขหนึ่งเออเรียบร้อย
小凤已出现。
คือมันปิงมากเลยอ่ะ ดูดิ นี่คือใช้ Wi-Fi นะครับผม เออเมื่อไหร่จะกินเสร็จล่ะเรียบร้อย ฝากความหวังไว้กับเพื่อนโอ้เมื่อกี้ขึ้นหนึ่งพันเลยอ่ะ
队友被抓住，
เอาเอาแล้วไงเอากด skill เพื่อนก่อนเออถึงจะ ping ข้อนี้ก็ตัวนี้ก็มีข้อดีนะ
队友被绑上火箭，
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ เกือบไม่ล่ะ
队友被救下。
ตายก็ยอมตายว่ะเฮ้ย ยอมตายแล้วก็ได้แต้มแล้วมั้งตาเนี้ยปึ๊บปึ๊บกระทิงกระทิงกระทิง เพื่อนเพื่อนระวัง โอ้โหเพื่อนระวังเราอ่ะโดนอ่ะไม่ไม่ไหวไม่ไหว ไป ไม่โดนนะ โอเคโอเคผมตัวปลอมครับคุณผู้ชมแต่คลิปนี้น่าจะลงเสร็จก็น่าจะวันนี้เลยเนาะ มีคนจะละปึ๊บปึ๊บเข้าเร็วสวยครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันกับคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Expecto Patronum! Expecto Patronum!